สวัสดีครับก็ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่มูลที่ บ้านพระพรนะครับ ก็ออกทำภารกิจในการเข้าไปอบรมในเรือนจำต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีที่สถานพินิจบ้านเมตตานะครับเรือนจำธนบุรีนะครับ แล้วก็ วัยหนุ่มอยุธยานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยวันนี้ ผมได้รับมอบหมายจาก เลขามูลที่บ้านพระพรนะครับอาจารย์วุฒิชัยวงศ์จิโรจน์นะครับ ให้ลงพื้นที่ในการไปช่วยเหลือ ผู้ที่เพิ่งพ้นโทษออกมานะครับ ซึ่งณตอนนี้เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย ลงทุน ขายลูกชิ้นอยู่แล้วก็เขา โทรมาหรือผมไม่แน่ใจ Messenger มาหรือไลน์มานะครับ อยากขอการช่วยเหลือ เราก็ยังไม่เคยรู้จักหน้า ไม่รู้จักว่าเขาคือใครเป็นอะไร ซึ่งปกติแล้วการที่เราจะช่วยเหลือการลงทุนเนี่ย ต้องพูดคุยหรือเจรจาก่อน แต่อันนี้คือเคสพิเศษที่เราจะติดตาม แล้วก็ช่วยเหลือเขาแบบทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปถึงที่นู่น เรามาดูอีกทีครับว่าพี่คนนั้นชื่ออะไรและกำลังทำอะไรอยู่นะครับ เราเดินทางไปกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ผมมาถึงที่ หมู่บ้าน200 ปีก็คือรังสิตปทุมธานีนะครับ ก็ ตอนนี้สิ่งที่ผมบอกครับ เราก็มาถึงพื้นที่ที่จะช่วยเหลือสำหรับคนที่เคยผิดพลาดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับอู๊ดนะครับพี่อู๊ดก็ออกมาได้ประมาณ 15 วันแล้วนะครับ15 วันแล้วก็ณตอนนี้นะครับ ก็ขายลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขายได้ประมาณ 7 วันก็รายได้ค่อยๆเขาเรียกว่า ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าพอเรามาดูหน้างานดูอะไรแล้วก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่มูลชี้ให้ความสำคัญในการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ เพิ่งพ้นโทษออกมานะครับ แล้วก็เป็นอีกงานหนึ่งที่มูลที่บ้านพรทำนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ยังไงครับพี่อุ๊ด เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยแล้วก็แต่ก็สู้นะพี่นะสู้แล้วก็วันนี้มูลที่ก็มีเงินสนับสนุนนะครับ ให้กับพี่อู๊ดด้วยก็เป็นส่วนหนึ่ง อาจจะได้เป็นจำนวนเยอะมากแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้กำลังใจนะครับ ที่จะเริ่มต้นชีวิตในการที่จะไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำแล้วกลับมาสู่สังคมค้าขาย ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่อู๊ดก็บอกว่ามันเหนื่อยแต่ว่า มันก็มีความสุขในการที่ ไม่ได้กลับไปทำสิ่งที่ผิด แล้วก็หาเช้ากินค่ำอย่างน้อยก็เป็นเงินที่สุจริต เราเลยมาแล้วก็ มูลที่มาพรก็มีเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยเขาแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ นี่คือเป้าหมายของมูลที่บ้านพระพรที่พยายามจะช่วยเหลือคนที่เคยผิดพลาด หรือคนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสหรือได้รับโอกาส เราพยายามจะสร้างโอกาสให้เขาในการเริ่มต้นชีวิตนะครับ วันนี้มูลที่ก็มีเงินมามอบให้กับเขาจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่ออู๊ดนะครับ ผมได้รับ ความช่วยเหลือจากบ้านพระพรและผมได้ทำมาค้าขายนะครับโดยทีมงานจากบ้านพระพรได้ทำการได้มาช่วยเหลือผมผมซาบซึ้งมากครับ พลาดในสิ่งที่เองได้กระทำไปครับกับความผิดที่ผ่านมา ผมได้กลับตัวและกลับใจใหม่แล้วขอให้เพื่อนๆและเพื่อนพี่น้องได้ที่ได้ชมได้ฟังอยู่ขอให้พวกเขาได้ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตในภายภาคหน้าโดยมูลที่ทางบ้านพระพรได้ทำการ ช่วยเหลือผมและบริจาคสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่มาให้กับผมเพื่อผมได้ทำการต่อชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ผมบอกตรงครับเป็นที่รสชาติดีและก็อร่อยและราคาย่อมเยาผมขายแค่ไม้ละ5 บาทตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้าน200 ปีนะครับ อยู่ในกลางซอยนะครับ ตึกเขียว นะครับตอนนี้นะมีร่มสองคันตั้งอยู่ตรงวิน มอเตอร์ไซค์นะครับก็ผมขายมาแล้วได้ระยะหนึ่งนะครับมีคนมาอุดหนุนผมมาแล้วหลายคนแต่ละคนก็บอกว่าอร่อยมาก ผมขายแค่ไม้ละ5 บาทฮอทดอกแค่ไม้ละ10 บาทเท่านั้นครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันมาอุดหนุนที่หมู่บ้าน200 ปีนะครับผมอยู่กลางซอยขอบคุณครับ